สวัสดีครับยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับเข้าสู่เว็บ postsabuy.com นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีโพสต์วิดีโอนะครับ ครับหลังจากที่เข้ามาหน้าเว็บแล้วนะครับก็ เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็มาที่เมนูนี้นะครับ วิดีโอนะครับ ไอ้วิดีโอที่เราจะมาใส่นะครับ ก็เป็นลิงก์นะครับ เดี๋ยวนะครับผมหาก่อนนะ นะครับ วิธีสมัครแล้วกันนะครับ เราก็ก๊อปเอาลิงก์ด้านบนนะครับจาก YouTube นะครับ หรือที่เป็นที่อื่นลองเอาเป็นลิงก์มาโพสต์ดูนะครับ ก็เอาลิงก์มาใส่ครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็น วิดีโอลักษณะครับ เสร็จแล้วก็เป็นชื่อเรื่องครับด้านบนนะครับ อันนี้คือตัวผมได้เซฟไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะโหลดมานะครับ โหลดโพสต์มาได้เลยนะครับ เป็นวิดีโอนะครับก็จะใส่แบบนี้นะครับ สำหรับการเซฟโพสต์นะครับก็คือจะมีข้อดีนะครับเวลาเรา ไปใช้งานผ่านพวกสมาร์ทโฟน iPad iPhone หรือเป็นพวก Android นะครับเวลาเราจะฝากรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ Copy นู่นนี่นั่นลำบากนะครับ แต่ถ้าเราทำที่บ้านหรือทำในคอมแล้วเซฟไว้ครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราจะโพสต์นะครับ พอเราเดินทางออกไปที่ไหนก็ได้ครับไปทำงานหรือไปไหนมีเวลาสักแป๊บหนึ่งก็เปิดอินเทอร์เน็ต ในมือถือนะครับก็เข้ามานะก็โหลดโพสต์ที่เราเซฟไว้ครับก็สั่งงานโพสต์นะครับ โดยตั้งเวลาเนี่ยครับได้เลยครับสะดวกสบายครับ นะครับ พอ ใส่รายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ สอนโพสต์เป็นแบบ ตั้งเวลานะครับวันนี้ ตั้งเวลาโพสต์แบบอัตโนมัตินะครับคือเราจะ โพสต์ ตั้งไว้ตอนไหนก็ได้ครับนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันนี้แล้วกันนะครับ ก็ตั้งเวลานะครับระบบก็ จะบอกว่าสักประมาณครับเนี่ยครับ 10.30 PM นะครับก็คือ 22:26 น.นะครับตอนนี้เวลาปัจจุบันนะครับ 26 นาทีเวลารัน ก็อาจจะทันนะครับมันอาจจะ รวดเร็วไปนิดนึงควร ระยะห่างนะครับเพราะว่า ระบบตั้งเวลาเราก็จะมีเวลาเรียกใช้นะครับ ประมาณ3นาทีนะครับ เราก็ควรตั้งเวลาให้มากกว่า3นาทีนะครับถ้าใครจะทดลองดูนะ เอาเป็นผมตั้งไว้ สัก 35 แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ ความล่าช้าตรงนี้ครับเราปรับได้นะครับ ตาม Facebook นะครับ Facebook ใหม่ๆนะครับก็ปรับเวลาให้มันมากๆหน่อยนะครับเพราะว่า Facebook อาจจะมองเป็นสแปมนะครับเพราะว่าเราจะโพสต์เร็วไปแต่ Facebook เก่าๆก็ได้ครับ30 วินาที 60 วินาทีนะครับ ครับ ผมก็จะโพสต์ ลองดูนะครับ เอาสัก2กลุ่มแล้วกันครับ ระบบก็สั่งงานระบบนะครับ กดสั่ง ระบบก็จะสั่งงานเข้าไปนะครับนี่ครับ รอมันสักครู่นะครับอย่าเพิ่งรีบปิดนะครับตรงนี้ครับ ระบบก็จะสั่งขึ้นไปนะครับนี่คือสั่งขึ้นบนเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ รออีกอันนึงครับ ก็คล้ายๆกันกับคลิปที่ผมสอนมานะครับ วันนี้ก็จะ สอนให้ละเอียดนิดนึงเผื่อบางคนไม่ได้ดูคลิปอื่นนะครับแต่ก็อยากให้ดูนะครับเพราะว่าแต่ละเรื่องสอนไม่เหมือนกันครับ เนี่ยครับคือเราสั่งงานบนเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้ว นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะหายไปเราก็มาดูครับ เนี่ยครับมันก็จะโพสต์เวลานี้ครับ 22.35 มันก็จะไล่โพสต์ไปครับ โดยที่ระบบเนี่ยครับ จะดึงวิดีโอจาก YouTube หรือลิงก์ที่เราเอามาใส่นะครับ อัพให้เราเองครับมันก็จะรวดเร็วกว่า ระบบที่เราอัพเองนะครับเพราะว่าระบบพวกนี้อินเทอร์เน็ต ของเขาครับเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศด้วยกันนะครับก็จะเร็วกว่าครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมสอนแบบโพสต์เลยนะครับกดแล้วโพสต์เลยนะครับ ก็ โหลดโพสต์นะครับเป็นวิดีโอนะครับ ครับก็ใช้งานผ่าน iPad iPhone อะไร ได้สะดวกสบายครับ ก็ลองมาใช้ดูกันได้ครับ ทดลองใช้ฟรีก่อนได้ครับก่อนจะใช้บริการครับ นะครับก็ไม่ต้องเลือกเวลานะครับถ้าจะโพสต์เลยนะครับ ตรงนี้ปล่อยมันไปนะครับ เลือกแค่กลุ่มพอนะครับ นะครับ ตอนนี้ตัวระบบ ไม่สามารถโพสต์กลุ่มที่กลุ่มเป็นกลุ่มปิดได้นะครับโพสต์ได้แต่กลุ่มสาธารณะนะครับ รอ ทางระบบเขาปรับปรุงก่อนนะครับ ก็ ลองใช้ดูครับอันไหนโพสต์ไม่ได้ระบบมันก็จะผ่านข้ามไปนะครับ อันไหนโพสต์ได้ก็ระบบก็จะทำงานไป ลองดูสัก2กลุ่มแล้วกันครับ จะได้ไม่คลิปจะได้ไม่ยาวครับกดโพสต์เลยครับตรงนี้ก็เปิดหน้าทิ้งไว้ครับให้มันรันนะครับ นะครับอ่ะเราไปดูกันครับ นะครับรอมันประมวลผลนะครับ เนี่ยครับเราอัพวิดีโอตัวนี้นะครับเนี่ยครับเวลา7นาทีนะครับ ใช้เวลา แป๊บเดียวนะครับอัพขึ้นบน Facebook ครับ นะครับ รอมันไปก่อนครับแบบนี้โพสต์ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ ระบบก็จะ หยุดทำงานไปครับถ้ามีเราเลือกกลุ่มอื่นมันก็จะข้ามมากลุ่มใหม่เรื่อยๆครับ นะครับก็รอมัน เสร็จนะครับตรงนี้ มันก็จะแจ้งเตือนให้เองครับ นะครับ พอเข้าใจกัน บ้างไหมครับ อันไหนก็ พูดไม่ชัดเจนหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ รีวิวสอนแบบบ้านๆนะครับอาจจะไม่มืออาชีพนะครับขอให้เข้าใจก็พอแล้วครับ ถ้าเสียงไม่น่าฟังก็ยังไงก็ทนฟังเอาหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ามันโพสเสร็จหรือยัง โอเคครับระบบมาแล้วครับ
สวัสดีครับยินดี
ครับถ้าอัพขึ้น Facebook เสร็จนะครับมันก็จะบอกนี่ครับ พร้อมใช้งานครับนะครับแจ้งเตือนแบบนี้ครับ เนี่ยครับตรง หัวข้อเรื่องนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับที่เราใส่ด้านบนนะครับตรง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลากให้ดูครับ บางคนอาจ ไม่เข้าใจ เอาให้แบบ ชัดเจนไปเลยครับ เนี่ยครับ วิดีโอชื่อเรื่องนะครับคือไอ้ด้านบนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วไอ้ลักษณะนะครับวิดีโอลักษณะคือตรงนี้ครับคำอธิบายคือตรงนี้ครับ นะครับ นี่ครับ สามารถใช้งานผ่านระบบสมาร์ทโฟนโน้ตบุ๊ก iPad iPhone ที่ไหนก็ได้นะครับขอเพียงมีอินเทอร์เน็ตครับที่นั่นมีเราครับระบบออโต้โพสนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับสอนจนจบแล้วครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ